ข่าวดีค่ะ ครม.อนุมัติจ้างงานเด็กจบใหม่ โดยรัฐบาลใช้งบประมาณช่วยจ่ายเงินเดือน 50% ตั้งแต่ระดับม.6 จนถึงปริญญาตรีค่ะ โดยคลิปนี้นะคะ นอกจากจะมีรายละเอียดของการหางานแล้วนะคะ แอดมินยังสอนเข้าเว็บไซต์เพื่อลงทะเบียนหางาน ทั้งสำหรับนักศึกษาจบใหม่และประชาชนทั่วไปค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาวบ้านตาด๊ำๆค่ะ เมื่อวันที่ 22 กันยายนที่ผ่านมาค่ะ คณะรัฐมนตรีได้มีการอนุมัติจ้างงานเด็กจบใหม่จำนวน 260,000 คนค่ะ โดยรัฐบาลใช้งบประมาณ 1.9 หมื่นล้านบาท เพื่อช่วยจ่ายเงินเดือน 50% เป็นระยะเวลา 12 เดือนค่ะ ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบโครงการส่งเสริมการจ้างงานใหม่ สอดคล้องกับโครงการ Job Expo Thailand 2020 ซึ่งเป็นโครงการจ้างผู้จบการศึกษาใหม่ โดยภาครัฐและภาคเอกชนของกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานค่ะ ในกรอบวงเงิน 19,462 ล้านบาท มีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือการจ้างงานให้กับผู้ที่จบใหม่ได้มีงานทำ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ เพิ่มทักษะและประสบการณ์ในการทำงาน รวมทั้งยังเป็นการช่วยเหลือสถานประกอบการให้สามารถดำเนินธุรกิจได้อย่างต่อเนื่อง โดยมีกลุ่มเป้าหมายเป็นประชาชนและผู้ที่จบการศึกษาใหม่ประมาณ 260,000 คนค่ะ ทั้งนี้แผนการใช้จ่ายของรัฐบาลจะจ่ายเงินอุดหนุนเงินเดือน 50% ให้กับผู้ที่จบการศึกษาใหม่ ตามอัตราเงินเดือนแยกตามวุฒิค่ะ สมมุติถ้าจบการศึกษาระดับปริญญาตรีก็จะได้รับค่าจ้างอยู่ที่ 15,000 บาท รัฐบาลก็ช่วยจ่ายให้ไม่เกิน 7,500 บาทต่อคนต่อเดือน เป็นระยะเวลา 12 เดือน ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม ปี 2563 จนถึงวันที่ 30 กันยายน ปี 2564 ค่ะโดยมีเงื่อนไขว่านายจ้างจะต้องอยู่ในระบบประกันสังคม และไม่เลิกจ้างลูกจ้างเดิมเกิน 15% ภายในระยะเวลา 1 ปี เพื่อประโยชน์ที่ผู้ได้รับทั้งผู้จบการศึกษาใหม่ และได้รับการส่งเสริมสนับสนุนให้เกิดการจ้างงาน ลดปัญหาการว่างงาน นายจ้างหรือสถานประกอบการยังสามารถดำเนินธุรกิจอยู่ได้ค่ะ รัฐบาลก็จะได้รายได้กลับมาในเรื่องของภาษีด้วยค่ะ การจ้างงานนักศึกษาใหม่ กรณีที่นักศึกษาได้รับการจ้างงาน 15,000 บาทต่อเดือน รัฐบาลก็จะจ่ายโดยตรงเข้าบัญชี 7,500 บาทต่อเดือนค่ะ ส่วนที่เหลือผู้ประกอบการที่จ้างงานเป็นผู้จ่ายเงินให้กับลูกจ้าง ซึ่งสามารถหักภาษี หักประกันสังคมได้ตามปกติ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการตั้งบริษัทขึ้นมา แต่ไม่ได้มีการจ้างงานจริง ดังนั้นรัฐบาลจึงต้องตรวจสอบตรงนี้ด้วยค่ะ โดยจากเดิมคณะรัฐมนตรีอนุมัติวุฒิการศึกษา ปวช ปวส และก็ปริญญาตรี โดยเป็นผู้ที่มีอายุไม่เกิน 25 ปี ถ้าเป็นผู้ที่มีอายุเกิน 25 ปี ก็จะต้องสำเร็จการศึกษาในช่วงปี 2562 ถึง 2563 ค่ะ ที่ยังหางานทำไม่ได้โดยล่าสุดรัฐบาลได้มีการเพิ่มวุฒิสำหรับผู้ที่จบการศึกษาชั้นม.6 นะคะ ให้อยู่ในกลุ่มเป้าหมายด้วยค่ะ โดยกลุ่มที่จบม.6 ก็จะได้รับค่าจ้างไม่เกินเดือนละ 8,690 บาท รัฐบาลช่วยอุดหนุนค่าจ้างครึ่งหนึ่งค่ะ เป็นเงิน 4,345 บาทค่ะ สำหรับประชาชนที่สนใจ นายจ้างและสถานประกอบการที่กำลังมองหางานและคน สามารถเข้าร่วม Job Expo Thailand 2020 ที่มีตำแหน่งงานว่างถึง 1 ล้านตำแหน่ง ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 26 ถึง 28 กันยายนนี้ ที่ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทค ฮอ ES 98-99 หรือสอบถามรายละเอียดที่สายด่วนกระทรวงแรงงาน 1506 กด 2 กรมการจัดหางานค่ะนี่เป็นข่าวดีสำหรับผู้ที่จบการศึกษาใหม่นะคะ ตั้งแต่ระดับม.6 จนถึงระดับปริญญาตรีค่ะ ส่วนใครที่สนใจรายละเอียดเรื่องนี้นะคะ ก็ตามที่แจ้งไว้เลยค่ะ หมายเลขสายด่วนกระทรวงแรงงาน 1506 กด 2 กรมการจัดหางานค่ะสำหรับงาน Job Expo ในวันที่ 26-28 กันยายนนี้นะคะ ไม่ใช่เป็นเพียงแต่สำหรับนักศึกษาจบใหม่ค่ะ แต่ยังเป็นการรวมตำแหน่งงานกว่า 1 ล้านอัตราจากภาครัฐ ภาคเอกชน งานพาร์ทไทม์ งานสำหรับผู้สูงอายุ งานสำหรับผู้พิการ ส่วนงานสำหรับนักศึกษาจบใหม่นะคะ รัฐบาลก็มีโครงการสนับสนุนจ่ายคนละครึ่งค่ะ สำหรับผู้สนใจสมัครงาน สามารถลงทะเบียนล่วงหน้าสะดวกสบายไม่ต้องรอหน้างานค่ะ ผ่านเว็บไซต์ ไทยมีงานทำ .com ค่ะ ซึ่งเมื่อลงทะเบียนแล้วนะคะ ระบบก็จะประมวลผลจับคู่งานที่เหมาะสมกับคุณสมบัติของแต่ละบุคคลค่ะ อีกทั้งผู้เข้าร่วมงานยังสามารถพัฒนาทักษะอาชีพ พัฒนาทักษะฝีมือแรงงาน สาธิตและฝึกปฏิบัติการประกอบอาชีพอิสระตามหลักสูตรการอบรมค่ะ แต่ถ้าใครที่ไม่สะดวกเดินทางไปที่งาน สามารถเข้าไปลงทะเบียนหางานได้ที่เว็บไซต์ www.thaimingantha.com ค่ะ เมื่อเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะคะ สำหรับกรณีที่เป็นนักศึกษาจบใหม่ ต้องการหางานทำและต้องการให้รัฐบาลช่วยค่าจ้างครึ่งหนึ่งนะคะ ก็ให้สังเกตที่แถบที่เลื่อนด้านบนเลยค่ะ ที่เขียนว่าจ้างงานเด็กจบใหม่นะคะ แล้วก็กดเข้าไปค่ะ เมื่อกดเข้ามานะคะ ก็จะมาสู่หน้าของการลงทะเบียนค่ะ การลงทะเบียนสำหรับผู้จบการศึกษาใหม่นะคะ ก็ให้กดที่ปุ่มลงทะเบียนตรงนี้นะคะ หรือว่าใครจะอ่านรายละเอียดตรงคู่มือการใช้งานก่อนก็ได้ค่ะ หลังจากลงทะเบียนแล้วนะคะ ก็รอผู้ประกอบการติดต่อกลับมา โดยการลงทะเบียนก็จะต้องกรอกข้อมูลส่วนตัว ระบุตำแหน่งงานที่สมัคร อัตราเงินเดือน และสถานที่ที่ต้องการทำงานค่ะ หลังจากนั้นก็ให้รอผู้ประกอบการติดต่อกลับมา โดยสามารถตรวจสอบได้ที่เมนูตรวจสอบสถานะการสมัครงานค่ะ หลังจากนั้นเมื่อมีการตอบรับการจ้างงาน ก็จะต้องกดปุ่มตอบรับผู้ประกอบการที่ต้องการเข้าร่วมงานด้วยค่ะ ต่อไปคือ รอให้ผู้ประกอบการจัดทำบันทึกข้อตกลงระหว่างการเข้าร่วมโครงการค่ะ โดยสามารถตรวจสอบได้ที่เมนูตรวจสอบสถานะการสมัครงาน หลังจากนั้นนะคะก็จะมีการลงนามบันทึกข้อตกลงเข้าร่วมโครงการ โดยกดปุ่มลงนามเข้าร่วมโครงการ เพื่อยืนยันการเข้าร่วมโครงการค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายสำหรับผู้ที่หางานก็คือ การตกลงจ้างงาน เมื่อได้รับการอนุมัติจากกรมการจัดหางานแล้ว หลังจากที่ได้รับการอนุมัติจากกรมการจัดหางานแล้ว ให้ดำเนินการเปิดบัญชีธนาคารกรุงไทย ภายใน 15 วัน และนำเลขบัญชีมาเพิ่มในระบบค่ะ นี่เป็นข้อมูลในส่วนของผู้หางานนะคะ และก็ยังมีข้อมูลในส่วนของนายจ้างที่ต้องการหาคนด้วยค่ะ ก็สามารถเข้ามาศึกษารายละเอียดได้ที่หน้านี้นะคะ ต่อไปสำหรับผู้ที่ไม่ใช่นักศึกษาจบใหม่ ประชาชนทั่วไปที่ต้องการหางานค่ะ ที่หน้าแรกของเว็บไซต์นะคะ ก็จะมีเมนูให้เลือกค่ะ โดยเมนูแรกก็คือการค้นหางานจากภาครัฐ เมนูที่ 2 ก็คือค้นหางานทั่วไปค่ะ และเมนูสุดท้ายคือค้นหาหลักสูตรอบรมสำหรับคนที่ต้องการอบรมเพิ่มทักษะค่ะ ต้องการหางานภาครัฐ หรือต้องการหางานทั่วไปนะคะ ก็สามารถกดเข้าไป และค้นหาชื่อตำแหน่งงาน ระบุชื่อจังหวัด แล้วก็ค้นหางานที่ต้องการสมัครได้เลยค่ะ นี่เป็นข้อมูลดีๆนะคะ ที่ช่องชาวบ้านตาดำๆนำมาฝากพี่น้องทุกท่านนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับหลายท่านที่กำลังหางานอยู่ค่ะ หากมีข้อมูลเพิ่มเติม ทางช่องชาวบ้านตาดำๆจะนำข่าวมาแจ้งให้ทุกท่านทราบอีกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะ
หากชอบคลิปนี้และอยากให้มีคลิปต่อๆไป อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ด้านล่างเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ